ตอนนี้นินก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่หลากหลาย และก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานบนพื้นที่ภูเขาไฟเก่า แต่ว่าที่นี่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากครับ เพราะว่ามีผลผลิตทางการเกษตร นั่นก็คือสุดยอดผลไม้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ และนินก็อยากรู้ว่าทำไมทุเรียนภูเขาไฟถึงได้เป็นที่นิยมเกษตรกรที่เนี่ยเขามีเคล็ดลับยังไงในการดูแลทุเรียนประคบประหงมยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ศรีสะเกษดินแดนอีสานใต้นะครับที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาไฟเก่า ดินที่นี่นะครับอุดมไปด้วยแร่ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมคาร์บอเนตและมีค่า พี เอช สูง ซึ่งจะช่วยลดกรดในดินทำให้ดินของที่นี่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนที่มีการทดลองปลูกจนประสบความสำเร็จทำให้เกษตรกรชาวสวนหันมาปลูกทุเรียนกว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ ราย และปลูกทุเรียนในพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ จนทำให้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ สร้างรายได้ให้ชาวสวนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอขุนหาญ ศรีรัตนะ และกันทรลักษณ์แห่งนี้ครับ
ทุกคนครับที่อำเภอกันทรลักษณ์แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นที่แรก ๆ ในการทดลองเริ่มปลูกทุเรียนภูเขาไฟเออเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยทุเรียนเนี่ยอุดมสมบูรณ์ต้นเขียวขจีแต่ละต้นเขียวไปหมดเลย แล้วก็มีลูกเยอะแยะมากมายเลยจนนี่แบบอยากลิ้มลองแล้วเออว่าแต่เจ้าของสวนเขาอยู่ไหนเดี๋ยวเราไปลองคุยกับเจ้าของสวนดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับนินก็อยู่ที่สวนลุงอ้วน สวนทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับต้องบอกเลยว่านินเคยได้ยินนะทุเรียนภูเขาไฟ แต่ก็ไม่เคยเห็นไงวันนี้ก็จะมาถามคุณป้ากับคุณลุงว่าไอ้ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยมันต่างจากพันธุ์อื่นยังไงครับ
ต่างที่ดิน
ครับ
เขาเขาเรียกที่ดิที่ดินนี้เป็นดินดินภูเขาไฟเขาบอกว่า
อ๋อ
ดินภูเขาไฟมีแร่ธาตุสูงเพิ่นพิอันนี้วิจัยมาแล้วเนาะว่า
ครับ
ดินมันมีแร่ธาตุมีธาตุอาหารสูง
อืม ครับ
กว่าถิ่นอื่น
อ๋อ
เออมันได้ทำให้ทุเรียนเรามี คุณภาพ
และเคล็ดลับการปลูกทุเรียนดูแลทุเรียนภูเขาไฟของที่นี่นะครับ นอกเหนือจากกำไรจากพื้นดินที่สะสมแร่ธาตุไว้สูงแล้ว รู้หรือไม่เกษตรกรที่นี่มีเคล็ดลับพิเศษที่ช่วยในการพัฒนาให้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมีคุณภาพยิ่งขึ้น ตั้งแต่กระบวนการการเตรียมดินเลยแหละครับ
ดินที่อุดมสมบูรณ์คือดินป่าใหม่
ดินป่าใหม่อ่ะ
ดินป่าใหม่แต่คราวนี้เนี่ยดินถูกใช้มาในแต่ละปีแต่ละปีอาจจะมีใช้การใช้ยาฆ่าหญ้า
อ๋อ
ปนไปด้วยของเกษตรกรเนี่ยมันจะทำให้ส่งผลก็คือหนึ่งหรือปุ๋ยก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ อืม
มันจะส่งผลโดยตรงก็คือหนึ่งมันจะทำให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยเขาหลับพอผลิตภัณฑ์ของเราก็คือชุดผลิตภัณฑ์ Nutriplant ซอยพลัสเนี่ย
ครับ
เข้ามาใช้ร่วมด้วย
อืม
มันเลยส่งผลให้ดินภูเขาไฟกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
อืม
ย้อนกลับไปสู่ดินดั้งเดิม ก็คือดินป่าใหม่
อ๋อครับ
อ่าดินป่าใหม่ที่งามเพราะว่ามันส่งผลให้จุลินทรีย์เกิดการเติบโตปริมาณจุลินทรีย์ในดินเพิ่มขึ้น
ครับ
นิวทริแพลนท์ซอยพลัสนี่แหละครับ ตัวช่วยคนสำคัญที่ช่วยให้ธาตุอาหารในดิน อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม ไม่เฉพาะพื้นที่ดินภูเขาไฟเท่านั้น พื้นที่เกษตรกรรมอื่นๆ ก็สามารถใช้ซอยพลัสเพื่อช่วยปรับปรุงคุณภาพดินเพาะปลูกได้เช่นกัน
ทุกคนครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าต้นทุเรียนกว่าจะได้ผลผลิตออกมาเนี่ยต้องดูแลประคบประหงมกันตั้งแต่ระยะแรกจนถึงระยะที่สามเลยใช่ไหมครับก็เลยมาถามพี่โจยกับลุงอ้วนว่ามันดูแลยากยังไงครับผม
ก็มันจะเป็นในระยะของอ่าอันนี้เขาจะเรียกว่าระยะหางแย้ไหม ช่วงนี้เขาจะต้องการพวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็ธาตุอาหารและดอกเนี่ยช่วงนี้เขาจะต้องการน้ำไม่มากนะพ่อเนาะต้องการน้ำประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
อืม
ก็ประมาณสิบนาที
ก็การก็คือลดอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการให้น้ำปกติ
ครับ
เหมือนที่นี่เคยลดประมาณสามสิบนาที
อืม
ก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าสิบ สิบนาที
ครับ
ก็คือนอกจากเรื่องเรื่องน้ำแล้วนะครับ
อืม
ก็จะมีกระบวนการก็คือการเติมธาตุอาหารช่วยเขานิดนึง
ครับ
เพราะว่ากระบวนการก็คือตั้งแต่ช่วงดอกหอมดอกบานอะไรมาเขาก็จะใช้พลังงานในต้นเขาก็เข้าสู่โหมดของการภาวะขาดขาดธาตุอาหารแต่คราวนี้เมื่อเราเติมก็ต้องเติมพวกแคลเซียมโบรอน
อืม ครับ อืม
แล้วก็จุลธาตุก็คือ เอ จี ของเรานี่แหละครับเข้าไปช่วยในเรื่องให้กำลังเขากลับมา
อ๋อ ครับ
เขาก็จะตัวแคลเซียมโบรอนจะไปช่วยในแคลเซียมจะช่วยในการแบ่งเซลล์ แบ่งเซลล์กับคราวนี้ก็จะทำให้ดอกเนี่ยเขาค่อยๆแข่งแข่งกันโต
อืม คุณลุงอ้วนครับอันนี้คือโดรนฉีดพ่นใช่ไหมครับทำไมเราต้องใช้โดรนด้วยครับ
เพราะว่าฉีดโดรนกับประหยัดเวลา
ครับ
ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงินแล้วเราสิฉีดยามใดก็ได้
อืม
เพราะว่าโดรนนี่ฉีดยามกลางคืนก็ได้เพราะว่าแมลงเนาะมันแต่ถ้าฉีดแมลงถ้าฉีดให้มันดีก็ฉีดยามกลางคืน ฉีดยามกลางคืนจากหกโมงไปหาทุ่มหนึ่งโดรนเรา
อ๋อ
ครับ
ฉีดได้
ครับ
อืมแต่ว่าถ้าคนเราไปฉีดน่ะมันก็มันก็ฉีดยากเนาะมันอันตรายนำ
อันตรายอันตราย ครับ
ถ้าถ้าเราฉีดใช้คนฉีดอ่าสมมุติว่ามันจะเบิดพันลิตร
อืม ครับผม
อืม
เบิดพันลิตรถ้าเราฉีดโดรนเบิดแค่สอง สองร้อยลิตร
อืมขนาดเออครับ
อ่า
เออ
ต่างกันขนาดนั้นเลยครับ
มันมันจะต่างกัน
ประหยัดได้เยอะเลยครับ
อื มแล้วส่วนผสมที่ใส่ลงไปมีอะไรบ้างครับพี่
ก็จะมีชุดผลิตภัณฑ์ของเรานี่แหละ
อ่า
ที่ใช้เนาะอันนี้เป็นชุดผลิตผลิตภัณฑ์
อ่ะ
Nutriplant อย่างเงี้ย
อ่าครับอืม
แต่ว่าถ้าพอมาใช้กับการฉีดโดรนเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนเราเราเคยใช้สองร้อยลิตรเนี่ยแต่ถ้าพอพอมาใช้กับโดรนเนี่ยอัตราส่วนจะเหลือแค่อัตราส่วนยี่สิบลิตร
อ่า แล้วอย่างตอนนี้เราต้องใช้อะไรบ้างตัวไหนบ้างครับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลเรื่องชุดใบเนาะก็จะเป็นในเรื่องราวของแคลเซียมโบรอน
อ๋อตัวนี้
แล้วก็ตัว เอจี
อ่า ก็คือสองตัวนี้ผสมกัน
ใช่โดยโดยกับแอปซ่าด้วยมีแอปซ่าใช่
อ๋อ เอามีแอปซ่าตัวนี้ นี่เห็นไหมนี่อ๋อ
แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย
พี่เจอครับตอนนี้เรากำลังจะผสมอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อ่ะตัวนี้ก็เป็นในเรื่องราวของการฉีดปุ๋ย
ครับ
ฉีดปุ๋ยเพื่อจะส่งเสริมให้ให้สีของทุเรียนสวยขึ้น
อ๋อฉีด
คือธรรมชาติทุเรียนมันจะเนื้อมันจะไม่เท่ากันทั้งต้น
ครับ
นะครับเราก็จะฉีดช่วยส่งเสริมเขาเพราะว่าลูกบนมันจะเหลืองได้เร็วแต่ลูกล่างมันจะเหลืองช้า
อืม ใช่ไหมครับ
ฉีดผลและใบใน
อ่า อ๋อครับ
อ่าฉีดผลและใบในนะครับ
อืม
อ่ะ
นี่ครับทุกคนคือต้นทุเรียนที่ผ่านการประคบประหงมอย่างดีที่ผ่านวิกฤตหน้าร้อนกันมาแล้วนี่เห็นไหมพี่ๆเขากำลังเริ่มการเก็บเกี่ยวเดี๋ยวไปดูว่าพี่ๆเขาเก็บเกี่ยวกันยังไงดีกว่านี่ พี่โจยครับไอ การเก็บเกี่ยวของที่เนี่ยมันจะแตกต่างจากของที่ระยองไหมครับพี่
อ๋อการเก็บเกี่ยวจะคล้ายกันครับ
ครับ
เพียงแต่กระบวนการก็คือเขาจะนับแท็กเหมือนกันก็คือ
อืม
ดอกบานแล้วโรยหางแย้ไหมก็จะเริ่มนับ
ครับ
จากช่วงระยะนั้นนะครับไปถึงระยะเก็บเกี่ยวก็จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อ๋ออืม
แต่ว่าก็จะมีบวกลบเจ็ดวันนิดหน่อยเพราะว่าเนื่องจากสภาวะอากาศ
อืม
แต่ว่าปีนี้มันจะเป็นร้อนสลับฝน
ครับ
คือมีมีแดดสลับฝนอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับการเข้าสีของทุเรียน
อ
ก็กลายเป็นืว่าที่สวนเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวเร็วกว่าปกติอยู่แทนที่จะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่วัน
ม
<laughs> มาทุเรียนภูเขาไฟทั้งทีต้องหัดยกเข่งด้วย
ยกขึ้นอ่า
วางตัวนี้ก่อนวางตัวนี้ก่อนใช่เดี๋ยวก็จะมีทีมมาเรียง
พี่โจยครับทีนี้เราเก็บผลผลิตทุเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะมีสูตรการฟื้นฟูต้นยังไงให้แบบว่าเก็บผลผลิตทุเรียนในครั้งต่อไปได้ดีครับ
กระบวนการก็จะเป็นเขาเรียกว่ากระตุ้นกระตุ้นใบ
ครับ
การกระตุ้นใบที่นี่ก็จะก็จะใช้ในเรื่องของการการฉีดพ่นซอยพัดลงดิน
ครับ
คือทุเรียนเนี่ยครับถ้าเราจะทำให้เขาชุดใบเป็นรอบได้ดี อ่าเราเราจะกระตุ้นกระตุ้นยอดเนี่ยให้เขาออกในปริมาณที่เยอะ
ครับ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้นินก็ถึงเวลาที่จะชิมทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับพี่โจย
ใช่
นี่ โอ้ย ขออนุญาตครับนี่เป็นไงสีเหลืองอ่อน โอ้ เหลืองกรอบเลยอืม
กรอบนอกนุ่มใน
เม็ดเล็กมาก น้อยมากเลยดูเดี๋ยว เห็นไหมถ้าเกิดไปกินที่อื่นนะครับจะเห็นว่ากัดไปคำนึงจะเจอเม็ดแล้วบางทีกัดไปโดนเม็ดด้วย พี่โจยครับแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นนินอ่ะนินอยากจะลงทุนเกี่ยวกับสวนทุเรียนนินต้องเริ่มยังไงบ้างครับ
ปีที่แล้วเนี่ยผลผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามตันแต่ปีนี้เนี่ยประเมินขายไปแล้วบางส่วนแล้วและก็ประเมินทุเรียนที่จะเหลืออยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าตัน คราวนี้ผลผลิตมันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลซึ่งมันเพิ่มมามากกว่าปีที่แล้ว ครับค่อนข้างเยอะเลย ก็ตอนนี้ถ้าตัวเลขกลมๆเนาะคูณหนึ่งร้อยหกสิบบาทเข้าไปนี่ราคาที่เราเรียกว่าขายหน้าสวนเลยอย่างเงี้ย
ก็ประมาณ สองแสนสอง สองแสนสี่ ประมาณนี้
ใช่ครับตัวเลขกลมๆประมาณนั้นแต่ถ้าย้อนกลับไปปุ๊บคราวนี้ที่มันได้เพิ่มขึ้นโดยค่าประมาณเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง ผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
ครับ
ต้นทุนมันจะ drop ลง
ใช่
คราวนี้ถ้ากระบวนการ ที่ต่างก็คือถ้าจังหวะสภาวะอากาศไม่ไม่แย่ล่ะ
อืม
ผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
ปีนี้อากาศแย่แต่ต้นเราไม่โทรมทุเรียนถ้าใบดี
อืม
ใบดีต้นดี เข้าใจเรื่องการดูแลได้ผลผลิตจะเยอะ
แต่ก่อนยังบ่ทันได้ใส่ผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์ ก็ได้ปีละสมมติว่าได้แค่สามตัน
อ่ะ
เขามาใส่ผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเป็นห้าตันแปดตันขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ขนาดนั้นเลย
ก็ดีก็ดีก็
ต้องต้องเปลี่ยนแล้วไม่ได้เรียกคุณลุงต้องเรียกป๋า
<laughs> ครับ
ก็บอกต่อ
อืม
บอกต่อผู้ที่เขามาใส่นำกัก็หลายอยู่
ก็อีกอย่างก็คือเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วเนี่ยตัวทุเรียนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อลงหรือเนื้อที่ขายในพื้นที่อ่าถ้าเป็นกรณีเนื้อลงเนี่ยหนึ่งคุณภาพของเนื้อจะดีมากขึ้น จะส่งผลให้หนึ่งผู้บริโภคประเทศจีนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทานทุเรียนที่มีคุณภาพเขาอร่อยเมื่อเขาได้กินของอร่อยเขาก็อยากกินมากขึ้น แล้วก็จะส่งผลให้ทุเรียนที่ในประเทศเราไม่ว่าจะเป็นทุเรียนจันทร์ทุเรียนระยองทุเรียนทางศรีสะเกษกันทรลักษณ์ทุเรียนใต้เนี่ยก็จะได้อานิสงส์เหล่านี้ไปด้วย นี่คือเรื่องราวของการขายคุณภาพ
อืม
นี่ก็คือผลจากการที่ใช้ Nutriplant
ครับ
ทุกปีทุกปีทุกปีอันนี้สามสิบปีที่อยู่ได้ เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้
ครับ